สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะดูใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ คือเรื่องของอาการแขนขาอ่อนแรงซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่อันตรายมากๆ เราได้ข้อมูลมาจากคลิปของคุณหมอซัน หมอฝังเข็มนะครับ มีกรณีศึกษาที่แบบน่าสนใจมากเลยทีเดียว เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจสัญญาณเตือนเหล่านี้แล้วก็ลองแยกแยะสาเหตุเบื้องต้นดู แล้วก็ให้เห็นถึงความสำคัญของการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับ โดยเฉพาะจากเคสที่คุณหมอซันเล่ามาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ จริงๆ เรื่องแขนขาอ่อนแรงนี่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าสาเหตุมันมีได้หลากหลายจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างกล้ามเนื้อ ไปจนถึงเรื่องซับซ้อนในระบบประสาทหรือว่าสมองเลยค่ะ การเข้าใจที่มาให้ถูกต้องแต่เนิ่นๆ เนี่ยเปลี่ยนแปลงผลการรักษาได้เยอะมากเลยค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณหมอซันท่านแบ่งอาการอ่อนแรงไว้กว้างๆ เป็น 2 แบบหลักๆ นะครับ คือแบบเฉียบพลันหรือ acute อันนี้คือเกิดขึ้นทันทีเลย ส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวกับ stroke หรือโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งอันตรายมากๆ ต้องรีบไปโรงพยาบาล
ใช่ค่ะสำหรับ stroke หรือโรคหลอดเลือดสมอง ไม่ว่าจะเป็นตีบแตกหรือตันที่เป็นแบบเฉียบพลันนะคะ มีหลักการจำง่ายๆ ที่อยากให้ทุกคนทราบไว้เลยคือ FAST F ก็คือ face ค่ะ สังเกตใบหน้าว่ามีอาการเบี้ยว ปากเบี้ยวหรือเปล่า A คือ arm แขนขาอ่อนแรง ยกแขนข้างใดข้างหนึ่งไม่ขึ้น S คือ speech การพูด พูดไม่ชัด พูดลำบาก ลิ้นแข็งๆ และ T ที่สำคัญที่สุดคือ time ค่ะ คือเวลา ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ โทร 1669 ได้เลย เพราะว่าทุกนาทีมีค่ามากๆค่ะ เป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์จริง ๆ ค่ะ
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ fast นะครับ ทีนี้อีกแบบที่คุณหมอซันพูดถึงคืออาการอ่อนแรงที่มันค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปหรือ chronic อันนี้อาการมันจะค่อยๆ เกิด ค่อยๆ หนักขึ้น อาจจะดูไม่น่ากลัวเท่าแบบแรก แต่ก็มีอันตรายซ่อนอยู่ได้เหมือนกัน ซึ่งก็นำมาสู่เคสที่คุณหมอซันเล่าให้ฟังครับ เป็นเคสผู้ป่วยอายุ 70 กว่าปีแล้วนะครับ มีอาการแขนขาอ่อนแรงนี่แหละครับ แต่เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป พอไปตรวจครั้งแรกทำเอ็กซเรย์ก็พบว่ามีภาวะกระดูกคอเสื่อม ซึ่งมันก็พบได้ตามวัยอยู่แล้วในคนอายุขนาดนี้ การวินิจฉัยแรกเลยออกมาเป็นกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาท เพราะอาการอ่อนแรงมันก็ดูจะสัมพันธ์กับภาวะนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งการวินิจฉัยเบื้องต้นแบบนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะในตอนแรก เพราะว่าภาวะกระดูกคอเสื่อมนี้เจอได้บ่อยมากจริง ๆ ในผู้สูงอายุ แต่ว่าจุดที่สำคัญมาก ๆ หรือเป็น red flag ในเคสนี้ก็คือพอผู้ป่วยได้รับการรักษาตามแนวทางคอเสื่อมไปแล้ว ทั้งทานยา ทั้งทำกายภาพบำบัดอาการกลับไม่ดีขึ้นเลย ไม่มีการตอบสนองเลยแม้แต่น้อย ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากค่ะว่ามันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้น
ใช่เลยครับ ตรงจุดนี้เองที่คุณหมอซันเริ่ม เอ๊ะ เริ่มสงสัย แล้วท่านก็ช่างสังเกตมากๆนะครับ สังเกตเห็นว่าผู้ป่วยรายนี้มีอาการพูดไม่ค่อยชัดร่วมด้วยนิดหน่อย
ประเด็นนี้คือคีย์เลยค่ะสำคัญมากๆ เพราะว่าศูนย์ที่ควบคุมการพูดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เส้นประสาทบริเวณคอนะคะ แต่มันอยู่ที่สมองโดยตรงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอาการพูดไม่ชัดเนี่ยมันเป็นตัวชี้ที่ค่อนข้างแรงเลยว่า ปัญหาน่าจะอยู่ที่สมองมากกว่า คือภาพเอ็กซเรย์ที่เห็นว่ากระดูกคอเสื่อมเนี่ยจริง ๆ มันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่พบร่วมด้วยตามวัยเฉยๆก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักของอาการอ่อนแรงหรือพูดไม่ชัดที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ตอนนี้
อ๋อครับ พอคุณหมอซันเห็นสัญญาณนี้ปุ๊บ แม้ว่าตอนนั้นญาติอาจจะยังเชื่อผลเอ็กซเรย์เดิมอยู่บ้าง แต่คุณหมอก็ตัดสินใจแนะนำให้ตรวจเพิ่มเติมให้ละเอียดขึ้นไปอีก ด้วยการทำ MRI หรือ CT scan ที่สมองไปเลย เพื่อจะดูเนื้อสมองโดยตรง ซึ่งเอ็กซเรย์มันมองไม่เห็นส่วนนี้
ค่ะ ต้องชื่นชมความละเอียดรอบคอบของคุณหมอจริง ๆ นะคะ แล้วก็การที่ไม่ยึดติดกับการวินิจฉัยแรกด้วย เพราะสุดท้ายผลการตรวจสมองก็ยืนยันสิ่งที่สงสัยจริง ๆ ค่ะ คือพบเนื้องอกในสมอง ซึ่งเนื้องอกนี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่แท้จริงของทั้งอาการแขนขาอ่อนแรง แล้วก็อาการพูดไม่ชัดของผู้ป่วยรายนี้ทำให้ต้องรีบส่งผ่าตัดด่วนเลยค่ะ
โห โชคดีมาก ๆ เลยนะครับ ที่ตรวจเจอได้ทันแล้วก็ได้รับการผ่าตัดทันท่วงที ผู้ป่วยก็เลยปลอดภัยไป เคสนี้สอนอะไรเราเยอะเลยนะครับ อย่างแรกคือการวินิจฉัยผิดพลาดเนี่ยมันอันตรายมากจริง ๆ 2 คืออาการมันดูคล้าย ๆ กันเนี่ย แต่สาเหตุมันอาจจะต่างกันแบบคนละเรื่องเลยก็ได้ อย่างเคสนี้คือคอเสื่อมกับเนื้องอกในสมอง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วบทเรียนที่สำคัญอีกอย่างก็คือ การที่เราต้องไม่ยึดติดกับการวินิจฉัยแรก หรือสิ่งที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลที่สุด อย่างเช่นความเสื่อมตามวัย จนเราอาจจะมองข้ามสัญญาณอื่น ๆ ที่มันไม่เข้ากันไป และเมื่อการรักษาตามแนวทางแรกมันไม่ได้ผล ก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถาม แล้วก็สืบค้นหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปให้เจอ หลักการคือเราต้องรักษาที่ตัวโรค ไม่ใช่แค่พยายามบรรเทาอาการที่เห็นภายนอกเท่านั้นค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก ๆ ครับ สรุปสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ 1. รู้จักสังเกตอาการสโตรกด้วยหลักการ FAST นะครับ FAST 2. คือ ต้องระวังอาการแขนขาอ่อนแรงที่มันค่อยๆ เป็นค่อย ๆ ไปด้วย เพราะอาจจะมีสาเหตุร้ายแรงซ่อนอยู่ได้เหมือนกัน 3. คือ ถ้าหากรักษาตามแนวทางหนึ่งแล้ว อาการมันไม่ดีขึ้นเลย ก็ต้องอย่าชะล่าใจ ต้องพยายามหาสาเหตุอื่น ๆ ต่อไป และสุดท้ายคือ ให้ความสำคัญกับการวินิจฉัยโรคให้ถูกต้องแม่นยำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่อยากฝากให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่อาการทางระบบประสาทที่บางทีมันอาจจะดูไม่ชัดเจนมากนัก อาจจะถูกมองข้ามไปได้ง่าย เวลาที่เราไปโฟกัสกับปัญหาเรื่องความเสื่อมของกระดูกหรือกล้ามเนื้อที่มันดูเหมือนจะพบบ่อยกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยผู้สูงอายุ การที่เราตระหนักถึงความเป็นไปได้ตรงนี้อยู่เสมอ อาจจะช่วยให้เราไม่พลาดการวินิจฉัยที่สำคัญสำคัญในอนาคตได้ค่ะ